สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่กลางทุ่งนะครับ แถวบ้านผมนะครับ ก็ดูบรรยากาศนะครับผม ตอนนี้ผมก็จะมาจับปลาหมอในแอ่งน้อยๆนะ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็ไปดูนะครับผม ดูครับบรรยากาศนะครับ หมุนให้รอบๆนะครับ ฟืบ ตอนบรรยากาศเย็นๆนะครับ ดูเป็นไงบรรยากาศ โอ้โห โอ้โห ฟินครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปจับปลากันนะครับ เราก็ไปดูครับว่าเราจะได้หรือไม่ได้นะครับ ว่ามันจะมีหรือไม่มีแค่นั้นเอง ก็มากับพร้อมกับไอ้เต้ยนะครับผม เหมือนเดิมครับ เชฟเต้ย เหมือนเดิมครับ หนังแตด โอเค ไป เดี๋ยวเราไปดู เนี่ย คันเนี้ยไปได้ไหม เนี่ยที่มีถุงปักเนี่ย เขาเพิ่งทำคันใหม่เหรอ ฮะ ไปได้ปะ เออ ไปได้นี่หว่า ไป ทำไม มันจะมีเหรอ โอเค ไปดูก่อนดีกว่า ไป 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 โอเค รู้เรื่อง ไป นี่นะครับ จะให้ทุกคนดูปูนะครับผม บ้านผมยังมีปูนะครับ นี่ครับ ใหญ่ไหมเอ่ย เนี่ย ดูดิ เออ เนี่ย วัดดูนะ ประมาณ 2-3 นิ้วอะ
เอาจับดิ จับมาให้เขาดู
จับมันจะเพี้ย เอาไอ้เหี้ย ปูเน่า ไอ้สัตว์เอ้ย นึกว่าไอ้บาลาย เออ เหี้ยเอ้ย จังไร ปูเน่า เอาไว้ให้อันนี้กินนะครับ เอาไว้พวกนกพวกอะไรกินนะครับ อันนี้หอยทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ย หอยนะเนี่ย ดำๆ จะบอกให้ลูกหอยทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ย ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ว่าทำไมถึงมีนกปากห่างอยู่เต็มนาครับ เพราะว่าหอยมันอยู่ที่นา โอเค เดี๋ยวไปดูปะ ลึกปะ ลึกปะ อุ้ย น้ำไม่ลึก ไป เดี๋ยวดู นี่ อุ้ย พุดปัด พุดปัด โอ้โห พุดปัด พุดปัดเลย ไป เดี๋ยวไปขอเทพก่อน เออ ไอ้เหี้ย ตะโกนหาพ่อมึงเหรอ บ้า คุยเข้าใกล้ๆดิ ทำงาน ทำเป็นคุยครับ ทำงาน 2 ชั่วโมง 1,300 ปั่นสล็อตได้ตังค์ครับ ไอ้เหี้ยเต้ยนี่ปั่นสล็อตได้ทุกวันจริงๆครับ วันนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ มันโอนมาใส่บัญชีผม 1,300 ไอ้สัส ไก่ตะหม่องก็ไม่มีเลยไง
แกทำอะไร ฮะ
เขาหาไก่คุ้ยแรงทุ่งอะ
ก็เดี๋ยวก็จะ
มาเดิน จะมาขอปลา จับปลาหมอในรางแกดิ
ไม่มีอะไรเต็มหมดอ่ะ จับได้ปะล่ะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ผมก็ไปกินได้
ห่วงเนี่ยแก
ยิบหายช็อตกันอะไรแล้วกูไม่เห็นนะแต่กูเห็นแล้ว
ใครไม่ช็อต
ใครช็อตวะ
มันต้องมีเด้อ
ไม่เคยมาช็อตเลยนะเชื่อป่ะเนี่ย
ตาตายให้แพ้เลยไอ้ชิบหายอะ
ใครไม่ช็อตอ่ะ
รู้อ่ะรู้อ่ะ
ต้องมีอยู่แล้ว
จับเอานี่จับเอานี่จับเอาอันนี้จับไม่ได้ช็อตหรอกผมอะ
มือจับ
ไม่รู้ว่าจะจับได้ป่ะ
น้ำลึกอะ
มันก็มีมั่งวะ
เออมันลึกไหม
จะไปรู้มันไงกูดูดเรื่อยมันก็คงไม่รู้
ก็มันไม่ลึกก็ดีแต่มันถึงเขามาช็อตกันหมดอะ
ที่แรกน้ำเยอะมันก็ช็อตกันเนี่ยไอ้ชิบหาย
ใครวะ
ใครยังไม่ช็อตวะเนี่ย
มึงก็รู้อยู่ว่าไม่ต้องพูดว่าใครช็อตหาแดกกันตลอดบ้าน
โอ้โหเต็มหมดคนช็อตอะ ก็ต้องหาหลักปักหลักเลยตัวเต็งๆอะ
เยอะแยะ
มันคนช็อตเต็มหมดอะตอนเนี้ย
ให้กูเจอแจ๋ว
รอสักทีพวกช็อตเนี่ย
ฝรั่งไม่มีลูกแล้ว
โทรตำรวจรอสิ
ต้องรอตำรวจแม่งเลย
ไอ้แจ๋ววันละบาทแล้ว ต้องไม่ได้ทำงานกันไงเนี่ย
เฮ้อก็บอกว่ากลางวันว่างแกก็ไม่
ว่างอะไรก็มึงไปทำงานก็บอกว่าทำงานตรงทุกวัน
ที่ไหน
แต่เห็นได้เจอว่า
โอ้ฉันออกมาแล้ว
มันออกมาแล้วมันไม่ทำแล้วมันกลับมาอยู่บ้านเนี่ย
ไปทำที่ไหนมาล่ะ
อยู่ในเมือง2-3 เดือนนะไอ้ชิบหายนี่มันจะอยู่ได้ไหนดาน
ก็ยังว่าสิ ที่หาย
ทำนาปะเนี่ย ทำนาเปล่า
ทำมาสิ
ฮะ
ทำ
อ้าว แกให้ทำแกให้เอาหวานก็หวานข้าวบอกนะ
ทำไม
มา
มีเมียแล้ว
ไป
เนี่ยเมียมึงอะ หน้าตาดีเนี่ย
อ๋อเด็กมันดีเด็กไอ้เต้ยมันนะดี
ไม่เนี่ยคนที่มึงเอามาเนี่ย
อะไรอ่ะมึงไปขุดปลาไหล
ให้ดูรูปลาไหลนี่
อ๋อ
ปลาไหลของแก
ไม่เอา มึงตามมันไม่ทันหรอกมึงไม่มีหม้อน็อกอ่ะ
นี่
กูบอกว่านั่นแบตโทรศัพท์กูจะหมดกูจะไม่ได้ถ่ายแล้วไอ้สัตว์
จะได้ทำไม
ก็กูจะถ่ายเนี่ยไอ้เหี้ยมึงถามได้กูจะถ่ายทำเหี้ยอะไร ตอนนี้กำลังทำคันนะครับทำคันก่อนเฮ้ยไม่ต้องทำคันสูงขนาดนั้น
ไม่ให้น้ำมันออก
ทำไมมึงจะวิทย์
ไม่วีดไม่ให้ปลามันออก
กูรู้แล้วมึงก็ทำแค่นั่นหน่อยเดียวก็พอแหมจะกั้นถึงก็เป็นกำแพงเรือนจำเลยไง เอาไว้ไว้ โอเคมา
ไกลไปแล้วเหรอ กล้ามใหญ่ไปปะวะ
ตะกร้าเฮียอะไรใหญ่ไป
กล้า
มึงก็ไล่ไปทางนู้นสิ อย่าเอาขึ้นดิลากไปก่อน เออลากไปเลย ลากไปเดี๋ยวค่อยลากกลับ
แกก็บ้าไม่เอาขึ้นอ่ะ โอ้ยไอ้ใหญ่ต้มเรื่องเลยเมื่อกี้
ก็ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจัด
โอ้ตะกร้ามใหญ่ไปวะ
เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะได้เยอะหรือไม่เยอะ
ทำไม
มันจะเหวี่ยงยังไงล่ะพ่อมึง
เออ วิทย์ดิ
ก็ดีนะมึงขอกูจะเป็นคนอื่นไม่ให้
เดี๋ยววิทย์ให้สักหน่อยดิ
กูเอาให้ไม่มีปัญญาคุยไงได้เอา
เดี๋ยวจะมาสตาร์ทเครื่องแก
บ้า
โอเคนะครับ สรุปแล้ววันนี้ก็ได้มาแค่หน่อยเดียวเอง ได้มาประมาณไม่ถึง10ตัว ประมาณ10ตัว ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ดีกว่า พรุ่งนี้